นี่สีเหลืองเนี่ยคือ เสื้อก็ดำอยู่แล้ว
นี่ครับหนูดี family ครับมาที่ตลาดสะพานโค้งหนูดี หนูดี
น่ากินจังเลย
เดี๋ยวไปบ้านก่อนอาบน้ำ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงพง
ครับต้มแซ่บเนื้อท่านที่กินเนื้ออร่อยมากเลยครับต้มเครื่องในนะครับ กินเนื้อข้าวเปล่าด้วยคนที่กินเนื้อนะครับก็อยากจะแนะนำ
เยอะกว่านี้นะ ฮะ บัวเยอะกว่านี้นะ มันไม่เป็นแบบนี้
อันนี้สุดแล้วอันเนี้ย
ขึ้นได้ลูกสูงห้าชั้นแข็งแรง
เยอะแล้ว
ขึ้นได้ครับ
มากเลย
ขึ้นได้ว่าคนอยู่ข้างบน
ออกกำลังเราจะเริ่มปลูกใหม่ ได้ครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไอ้บัวนี้ออกแล้วก็เอาบัวเผือกสีเขียวสีฟ้าลงเพราะว่าตรงนี้เราเนี่ยเนี่ยเริ่มจะจะออกแบบสีเขียวสีฟ้า ครับแต่ก่อนนี้เราทำใหม่อะปรับปรุงใหม่แต่ก่อนเนี่ยบัว
ไปดีเลย
จะไปจะไปขึ้นสุ่มเปล่า
หลวง เพราะมัน
ขึ้นขึ้น
ขึ้นไปขึ้นสุ่ม
ครับอันนี้เรา
เดี๋ยวพา เดี๋ยวเดินไปขึ้นสุ่มกันครับผม สุ่มสูงห้าชั้นครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ อันนี้เขาทำใหม่นะครับ ผมถ่ายดูครับ นี่ครับสุ่มครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปครับผมไปดูข้างบนครับ ไปหนูดี หนูดีเดินขึ้นลง
ป้าก็ไม่ชอบความสูงป้าก็ไม่ชอบ
พี่ พี่เองหันหัวสูงไปที่ไหนอ่ะ
ป้าลงข้ามเมื่อวานตัวเองก็ไม่ลง
ไป
เออสวยมากเลยแล้วก็เย็น
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเลย
ไม่ได้สูงขนาดนั้น
นี่ใส่กระโปรงไม่ได้เห็นหมดเลย
เออ เพราะคนเราต้องรู้ตัว
เออรู้ว่ามาตรงนี้
ไปดูดีเดินขึ้น เดินเดินขึ้นเลย ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวพ่อขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เจอเหล็ก H H เหล็ก H ตัว H ตัว H
ตรงนี้ก็เยอะขึ้นได้
มาขึ้นไป ให้ผมขึ้นคนแรก
อ่ะที่หลังให้เรื่องเก่งมา
ไปดูดีเดินขึ้นเร็ว
ผมขึ้นอยู่แรก
มา
หนูดีเดินขึ้น
ไม่มี
หนูดีเดินขึ้นเลย
ไม่ถึงจะขึ้นยังไงเนี่ย
ระวังลื่นนะ
หัวแตกกัน
อืมหัวแตกเลยไป ชั้นไหนชั้นสอง ไปให้สุดเลย ชั้นไหนละ
ห้าแล้วมั้ง
อ่าแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ถึงเลยสาม ชั้นสามไป
มันมันเนินเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นก็รออยู่นี่อยู่ดี ขึ้นอีกไหม ไม่ขึ้นก็รอ ขึ้นไหม ไปเดี๋ยวนี้เร็ว ดีอ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้น ขึ้นเดี๋ยวลำบาก
ยังไม่หมดอ่ะ
แล้วมันมันคนมันเยอะเขาก็ ไปไหมปันปันคน
เอาพวกเก่งฉันแล้วเนี่ย
ไปไปไปอีกสอง ไปไหม
แล้วก็ตูดทิ้งรูด
นั่งลงได้ ได้
ถึงแล้วครับจุดสูงสุด สูงไหมหนูดีสูงไหม
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ก็สูงครับ ข้างบนข้างบนสุดครับข้างบนของสุ่ม
ตอนกลางคืนก็จะสวยไฟระยิบระยับ ดูดาว
เป็นไงบ้าง บรรยากาศทิวทัศน์ด้านบนครับผม มีเรือด้วยนะครับเรือโดยสารนี่คนละยี่สิบบาท เอ๊ะบ้างหนูดี ป่ะลงได้ยัง ลงไหม เดี๋ยวถ่ายข้างล่างต่อป่ะ อ่ะ เป็นไงลงลงง่ายไหมเอ่ย
ลงง่าย
ลงง่ายเลย
เด็กมันต้องใช้แรง
รอพ่อก่อนรอเดี๋ยวรอพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อลงไปก่อน ลงเดี๋ยวพ่อลงไปก่อน พ่อลงก่อนเดี๋ยวพ่อลงก่อน จับจับไม้ จับ ต้องจับไว้ อ่ะลงไปเรื่อยๆเลยลงไปอีก อ้าวจอดแล้วเหรอยี่สิบบาท เดี๋ยวหนูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน มาฝั่งนี้ จับพ่อไว้ตรงลงมา จับตรงลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวดูมีที่ถ่ายรูปด้วย ระวังเดินก้าวมาระวังนะ ก้าวมาเดินเหยียบมา เออเหยียบมา
ถ้าไปที่รู้ที่ดูนะเด็กเนาะ
<laughs> ได้ไหมมา มาเดินมา
พูดด้วยก็เด็กโตแล้ว
นี่ครับ สุ่มใหญ่ มาดีแล้ว บรรยากาศดีมากครับผม อ่ะมีนกด้วย แล้ว
วันที่สอง สองสามอะไรเสาร์ของจันทร์
ระวังลื่นนะ
พฤศจิกา
เลื่อนก็ไม่เจ็บ ไม่ค่ะ
น่าจะสองสามนะไม่ใช่หนึ่งสองเพราะว่าเป็น
เดี๋ยวเราเดินไปตรงโน้นอีก เดินไปตรงสะพานตรงสระบัวอ่ะ
ไม่ตรง ไม่ตรงฉันไม่ได้บอกว่าตรงแต่ว่ามีเขาจะเรียกไทยเขาเรียกงานลอยกระทงไงที่สุโขทัยอ่ะ เขาเตรียมวงมันไม่ตรงกับลอยกระทง ใช่สองสามหรือหนึ่งสองนั่นแหละต้องดูบัญชีมันที่มีตรงกับสองที่ได้ ไม่หนึ่งสองก็สองสาม ที่ไป
ไอ้นั่งพักเบรกเหนื่อยเหรอเหนื่อยไหม เหนื่อย
มันไหมหนูดีขึ้นไปมันไหม
แล้วแล้วยังไม่แล้วยังไม่รู้ใช่ไหมว่าไปอินเดียเมื่อไหร่
จะไปอินเดียอีก
อ๋อไปอินเดียที่สามสิบ
ตอนเรามาสุ่มไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ไปงานแต่งไปงานแต่ง
งานแต่งใครอ่ะ
น้องสาวซัด
เดี๋ยวอินเดีย
หนูดี หนูดีหิวยัง
ใช้มือกินในถาดอะ
หิวยัง หิวแล้ว
เขามีซ่อมค่ะเดี๋ยวนี้มันมีซ่อมมีช้อนค่ะ
เออนี่ฉันอยู่ที่สุพรรณไงฉันไม่ได้อยู่บ้านหรอก
ค่ะแต่คนประเทศเขาอะจะใช้มือแต่พวกเราไปเขามีช้อนส้อมหมด
มาเที่ยวกัน
ของกินของขายข้าวโพดถุงละยี่สิบ กำละห้าบาทผักบุ้ง
ซื้อไปนั่งดู กินก๋วยเตี๋ยวกันไหม
รีบนั่งถ่ายรูป
เนี่ยมือกับมือชีวิตบัตรชีวิตบัตร
นี่มีลูกเป็ดด้วยนี่ลูกเป็ดนะนี่เห็นไหม ลูกเป็ดน้ำ มีลูกด้วย ใช่ไหม
อือหืออุ้ยมีปลาตรงนี้ด้วย
ลูกนกเป็ด
มีปลาด้วย
ใช่ป่ะ ใช่นกเป็ดน้ำเหรอไม่ใช่นกเป็ดน้ำเนี่ย
แม่
ปลาคาร์ฟดูดิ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 นู่น นี่ โน่นปลาคาร์ฟดูดิ ดูดิเห็นปลาคาร์ฟยังดูเลยเลยโน่น
คืออะไรน้องเป็ด
ปลาคาร์ฟครับ
ไปตรงไหนอ่ะ
โอ้ปลาคาร์ฟเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้เนี่ย
ไม่ถึง
นี่เรียนแล้ว
เนี่ยพ่อ
ขึ้นแล้วไม่ได้แล้วว่าไปอินเดียเผลอตรงกับไป
พ่อหลบหน่อย หน่อย
ไปเดินเที่ยวเลย
ถ้าเป็นรถเป็นรถนู่นอ่ะ
ตกน้ำเลย
พ่อช่วย พ่อช่วยไหมอ่ะ
ไหน
ถ้าเป็นรถเป็นรถ
ไม่เอา ครอบครัวนะ
นะ
นี่เราจะเดินลงสะพานเดี๋ยวเราเดินลงสะพานกัน
ไปนู่นนู่น
ไหน เดินสะพานลงลงสะพานไปไหน
ไปตรงเนี้ย
ไป เดินไม่รอเลย เดินไม่รอพ่อเลยรอเลย เดินไม่รอกันเลย พอแล้ว พอแล้วไป เดินย้อนกลับมา มันมีที่ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ไปถ่ายรูปกันดีกว่า นี่ไงเดินตรงตรงไปเลย
ตรงเนี้ย
ใช่ตรงไป ตรงไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายมุมให้ดูดิ มุมจะสวยไหม สวยอยู่ รอด้วย แม่ซื้อผัก รอแม่ตอนนี้กัน นี่ครับ
นี่หนู
มุมสวยนะ มุมสวยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ แดดไม่ร้อนครับ
ยังไม่มากันเลย
แดดไม่ร้อน เดี๋ยวหนูดีรอให้แม่มาแม่มาเดี๋ยวแม่มาแล้วแม่เดินมาแล้วนะ แม่เดินมาละ
ไหน
นั่นไง วันนี้ดีนะ เดินมาดิลง
เขาเรียกว่าอะไรบัวเถื่อนเหรอ
นั่นไงเดินครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ เลย นี่นะครับใครที่จะมาเที่ยวนะครับผม ตลาดสะพานโค้งนะครับผมจังหวัดสุพรรณนะครับ อันนี้คือสุ่มใหญ่ครับ มีทั้งหมดห้าชั้นนะครับที่จะขึ้นไป ไปยืนข้างบนได้นะครับข้างบนสุดหนูดีขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ หนูดีกลัวไหมขึ้นไปเมื่อกี้ ไม่กลัวเลยเหรออยากเก่งเลย นี่ครับสุ่มใหญ่ อันนี้บัวยังไม่มีแต่บัวขาวทั้งนั้นเลยนะหนูดี ตอนเรามาบัวเยอะกว่านี้นะ
แล้วพวกเขาไปไหนกันอ่ะ
ไปเดินมาหยุดก่อนหยุดก่อน
พ่อ
เออ
เขาไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไปเดินไปเรื่อย
เออไม่เห็นมีใครเลย
อันนี้คือเป็นตลาด ริมน้ำครับ อันนี้น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยนะขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้นะ ตัวนี้ขึ้นได้เหมือนกัน ไปเดิน เดินค่ะ
ไม่เห็นมีใครขึ้นเลย
ไม่ขึ้นหรอลูกพ่อยังไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นหรอก เอานี้เมื่อกี้เดินดูนกเป็ดนกเป็ดไปไหนแล้วนกเป็ดอ่ะ เรือนปัญญา บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีมาก แล้ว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 นี่สะพานมันยาวถึงโน่นเลยหนูดีเห็นไหม ใช่ เราทะลุโน่นเลยไป นี่นะครับ เริ่มร้อนนะครับเดี๋ยวหาที่นั่งพักกันไป อ่าหนูดีกินก๋วยเตี๋ยว ร้านเจ๊วันดี
ก็ สองพัน มือสองนะมือสองนะสองพัน
ร้านเจ๊วันดีครับก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊วันดี ระวังเดินเหนื่อยๆหนูดีสั่งก๋วยเตี๋ยวกินแล้วหนูดี
จะเล็กไปตัว
หนูดีกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
ละเอียด ละเอียดใช่ไหมอันนี้บะหมี่
เส้นใหญ่เส้นใหญ่น้ำใสเหรอ
อันนี้เส้นใหญ่
นี่ของพ่อ มีกุ้งด้วยเหรอ ของพ่อก็มีนี่ไงกุ้ง ของพ่อเส้นเล็ก ร้านเจวันดี นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมที่เปิดนี่ไง อืม
นี่เป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้
ร้านเจวันดีนะครับตรงตลาดน้ำสะพานโค้ง
เออเห็นแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับนี่ก็เดินทาง ไปอิ่มแล้วเดินทางต่อเร็วป่ะเดินมา
นั่งเรือ
ไปนั่งเรือเหรอ มีดนตรีให้ฟังด้วยนะครับ มีเด็กๆมาเล่นดนตรีให้ฟังเนี่ย
ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ไอ้หนูตกรางวัลขนมด้วยได้ไหมลูก รู้สึก ทำยังไงได้ค้าขนมถ้วยเส้นใหญ่นี่ผมได้กินขนมถ้วยนะลูก รับไม่เป็นไม่อั้นนะครับรับได้
เอาปั๊มไปด้วยเดี๋ยวไม่ถึงห้าสิบ
ใช่มีหมูแดดเดียวด้วยเห็นไหมเนี่ยมีข้าวเหนียวให้กินด้วยหนูดี อันนี้มี ร้านมันปิ้ง มันปิ้งข้าวโพดปิ้งกล้วยปิ้ง ก่อนมันกล้วยไหม นี่ไงตลาด
สองไม้นะ
มองดูนี่ว่าหมูปิ้ง นี่ อ่ะ
ไม่มาตัวตัวตัวเปล่าวะงง
มาจากตรงเนี้ย
โอ้ลูกขนุน
เบอร์อะไรเปล่าลิ้นจี่
ลิ้นจี่ขนุน
บอลว่างไหม
นึกเอาจะอาจารย์จะจินตนาการว่าเป็นอะไร
ไปเดินหนูดี
ขนุนเลยนะ
ไป ไป ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
หมาปลาด้วย
ฝากหนูดี family นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูดีด้วยนะครับ หนูดี ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ครับ